อนนี้ผมมาเยี่ยมลูกศิษย์นักศึกษานะครับ อยู่ฟาร์มงัวนะครับ เป็นฟาร์มงัวพันธุกรรมระดับโลกเลยครับ 3A ก็คือจะประทับตีเบอร์ก็คือแบรนด์ 3A เลยครับพี่น้องครับ เราให้ฟังนะ
ตัวนี้เป็นงัว IVF ครับเป็นลูกมอนเต้38แม่เป็นงัวเฮานำเข้ามา
แสดงว่าคนจองเกือบหมดแล้วตัวนี้
แม่ครับเหลือแต่สองตัวเหลือแต่ที่ตัวที่เก็บไปแล้ว
อ๋อเก็บไว้สองตัวที่เหลือคือจองมาแล้ว
แม่นครับก็คือเพิ่นมีการผ่อนจ่ายกัน55,000
โอ้โห ราคาบ่ครับ
แม่นครับ
เอ้า
งัวผู
ราคาเกษตรกรเลยตัวนี้
แม่นครับอันนั้นเป็นงัวฟาร์มนะครับ
ผมได้ยินว่าราคาที่เพิ่นนำเข้ามาคือ4กิโลเลยพี่น้อง
แม่น4 ล้านบาท
4 ล้านนะครับ ครับพี่น้องครับ BAOKASET ครับผมตอนนี้ผมมาเยี่ยมลูกศิษย์นักศึกษานะครับ อยู่ฟาร์มงัวนะครับ เป็นฟาร์มงัวพันธุกรรมระดับโลกเลยครับ พี่น้องครับ นั่นก็คือ 3A Ranch นะครับ Livestock เนาะสุดยอดเลยครับ อยู่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ เป็นของเสียกระปุกครับหมอกระปุกนะครับ ลองสอบถามเบื้องหลายๆคนอาจจะฮู้จักแล้วล่ะครับ มาเยี่ยมมายามลูกศิษย์นักศึกษานะครับต้องขอบคุณทางฟาร์ม แล้วก็สถานประกอบการที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับลูกหลวงสาได้มาฝึกงานนำครับสวัสดีครับผมอ่ะมาวนเข้ามาตรงนี้นะครับผมแนะนำตัวให้พี่น้องฮู้จักนะครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับผมหมอบอลประจำฟาร์ม 3A Ranch ครับ
ครับ อันนี้ก็ลูกศิษย์ของอาจารย์กัปปนาเด้ครับอยู่ราชภัฏสกลนครครับหักแข่งกันครับตอนนี้ที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ย มันคืองัวกลุ่มไหนครับหมอบอล
เป็นงัว IVF ครับรุ่นยานมครับ
ไล่เลี่ยกันเลยแล้วครับเป็นสีแดงเนาะ
แม่นะ ครับ
ยกตัวอย่างสักตัวหนึ่งสองตัวได้บอกหมอบอลว่าเป็นลูกของไผแน่ตัวนี้สิแม่คร่าวๆ
อ๋อ
เอาวิวเห็นอย่างมันคือไปหมดแล้วลูก
ไปเลย
เอาขออนุญาตหมอดนครับพี่น้องครับ ผมมาเยี่ยมมายามลูกศิษย์ก็เลย ขออนุญาตครับ คุณหมอนะครับถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เห็นได้ชื่นชมนะครับนี่ครับสังเกตง่ายๆเนาะถ้าเป็น 3A ก็คือจะประทับตีเบอร์ก็คือแบรนด์ 3A เลยครับพี่น้องครับหลายๆคนนะรู้แล้วล่ะครับ เพราะว่าเป็นฟาร์มดังนะครับ อยู่ทางเรื่องของไทยยโสธรอันนี้คือเบอร์ 999ตอง 9พิเศษเลย
ครับพิเศษ ตัวเก็บ <laughs> ไว้ทำไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์ในอนาคต
เอ้าจริงเหรอครับ ตัวนี้คือบ่ได้ปล่อยบ่ได้ขาย
นี่ยังบ่ทันปล่อยครับตัวนี้เป็นงัว
เราให้ฟังนะ
IVF ครับเป็นลูกมอนเต้38แม่เป็นงัวเฮานำเข้ามา วอเตอร์ลิลลี่420
ครับ อ่ะ ผมถอยออกมาตัวนี้ก็ได้ อ๋อ เป็นวัว IVF สวยมาก แสดงว่าเก็บไว้เลย
เก็บครับ
เอาบ่มีแต่ว่าไอ้ของดีขายหมดเอาบ่ได้เด้เราต้องเก็บไว้แม่นบ่สวยมากครับตัวนี้
งั้นเพิ่นว่าถึงใจราคาจะขายอะไรกัน
<laughs> เอาตัวนี้อายุหลายปานใดครับ
ประมาณ8 เดือน
8 เดือนเนาะเนี่ยฮะให้หมอบอลยางเข้าไปเบิ่งครับนี่ฮะ8 เดือนนะครับตอนนี้เพิ่นก็ได้ฝึกได้อย่างระดับหนึ่งแล้วเนาะ
แม่น
ปกติถ้าเขาปล่อยข้างหลังเหรอครับที่หลายๆล่ะ
ข้างหลังก็เป็นพ่อแม่เดียวกันครับ มันแบ่งกันไปมีหาตัว
แล้วมีคนจองไม่อย่างไปครับนี่
มีแหละครับแต่มีจอง
ในคอกเนี่ย
ตัวนี้จองตัวนี้4 เดือนส่งครับส่งไป
ตัวเท่านี่วะ โอ้ครับ
ส่งไปต่างประเทศ
ไปทางไหนครับ
ไปพม่าวะ
โอ้ไปเมียนมาส่งไปข้างนอกนำ
ช่วงนั้นแหละยานมเพิ่งยานม4 เดือน
ครับ
ห้องก็4 เดือนจากตากันส่ง ไปน่าจะอุบล
โอ้ งัวอยู่นี่ใส่บล็อกเดียวกันเลยครับสวยมาก
ตัวนี้ก็ไปอุบล จอง
แสดงว่าคนจองเกือบหมดแล้วตัวนี้
แม่ครับเหลือแต่สองตัวเหลือแต่ที่ตัวที่เก็บไปแล้ว
อ๋อเก็บไว้2ตัวที่เหลือคือจองหมดแล้ว
แม่น คือมันมีการผ่อนใจกัน
โอ้โห ครับ ถึงแม้ว่าณช่วงขณะนี้ราคางัวมันก็บ่ได้ถูกใจพี่น้องเกษตรกรแต่ก็ยังมีพี่น้องเกษตรกรที่ ซื้องัวจากเฮาไปเป็นเฮ็ดพันธุ์
แม่ช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นผ่อนใจ
อ๋อ
ผ่อนใจ แม่นให้
เป็นเหมือนแรงจูงใจอีกอันหนึ่งนำมีคนบอกผมนะหมอบอลบอกว่า
แม่น
สิไปซื้องัวยามใดก็สิบ่ซื้องัวยามมันถูกแม่นบ่ล่ะ
แม่น
<laughs> วิวคือเฮ็ดเป็นนี่ เนี่ยอยู่มอบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนี่มัน <laughs> มาอยู่ป้าเฮ็ดได้แล้วไปเอาตัวสีเทามาให้จานดูหน่อย สีเทามีตัวเดียวเลยขลอดเลย
ลูกวัวดี
โอ้ครับ งัวอยู่นี่งามอยู่นี่ครับพี่น้องครับเอาสามารถแบบเข้ามาเยี่ยมชมมาเบิ่งได้มาช็อปแต่ว่าอยู่คอกนี่คือมีเจ้าของมาแล้ว พูดนะจนฮอดข้างนอกตัวนั้นนะครับ หมอบอล
ครับผม
คือมีแต่ตัวแดงๆ ตามการตลาดบ่
แม่นครับตามตลาดเลย
แต่ว่าอยู่นี่สีแดงสวยดีพี่น้องสีแดงเนี่ยให้เบิ่งในกล่องโทรศัพท์มือถือเลย นะครับ ถ้าไม้สติ๊กต้องเก่งเนี่ยมีการคอกเนาะเป็นไม้กายสิทธิ์เด้เพิ่นว่า เฮ็ดได้หมดทุกอย่าง ได้บ่ไป โอ้ลูกสาวข่อยแหม่ไอ้ ใส่รองเท้าดาวเทียมมาแหม <laughs> ได้ไหมไปถ้าอันนี้ก็ลูกสาวมอกาฬสินธุ์ครับมาฝึกงานนะต้องขอบคุณทางหมอบอลแล้วก็หมอกระปุกนะที่ซอยดูแลลูกศิษย์นะเดี๋ยวก็สิจบแล้ว คือบ่ล่ะคือบ่ล่ะหรือว่ามันตื่นกล่องเนาะวะ ของกับตัวของวิวนี่ก็สวยมาก เนี่ยตัวเนี่ยเห็นปุ๊บ โดดเด่นทันทีเลยนะครับนี่คือ บ่เป็นหยังก็ได้ไปบ่เป็นหยังหมอบอลขยับมาหาผมจังหน่อยหนึ่งนะครับมาตรงนี้ก็ได้ครับแล้วก็เขาสามารถบอกราคาได้บ่ประมาณก็ได้ครับเริ่มต้นเท่าไหร่ประมาณนี้ถ้าสมมติว่ายานม
ตัวนี้
ครบ 12 เดือน
เพิ่นจองประมาณ55,000
ราคาบ่ครับ
แม่นครับ
เอ้า
หัวผู
ราคา เกษตรกรนะตัวนี้
แม่นครับ
เฮ้ยอีหลีบอกผมฟาร์มนี่นะฮะโดยชื่อเสียงแล้วก็ด้วยพันธุกรรมเท่าที่ผมทราบมาเนาะเพิ่นมีงัวนำเข้ามานะครับมาจากอเมริกานะครับ
เป็นแม่บอกเขา
เอ้ยตัวนี้ราคา55,000จริงป่ะ
จริงครับแต่พอนใจ
มันใจทั้งหัก <laughs> อันนี้ 3A 69ป่ะ
ครับ
อันนี้ไปอยู่ไหนครับ จำได้ป่ะ
น่าจะไปอุบล
อุบลราชธานีนะครับผมโอ้ตัวนี้ก็สวยครับสวย นะครับสามารถเป็นพอพันธุ์ได้เลยครับแล้วแต่ละตัวนี่ก็จะนิ่งครับนี่คือประโยชน์ของการจัดท่าเป็นการฝึกครับพี่น้องเพราะว่าถ้าสมมุติว่างัวตัวที่มันบ่เชื่องเนาะ
ครับ
หมอบอลมันอาจจะเกิดอันตรายนำแม่นบ่
แม่นครับ
กันถึงคนเลี้ยงแล้วก็หลายๆอย่างนำครับโอ้ครับ ครับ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 แค่นี้ครับ แล้ววันนี้ อันนี้คือกลุ่มยานมมาแล้ว
แม่น
สุดยอดครับได้ มีหยังโชว์อีกวะจะหน่อยนึงไปเบิงไออีกตัวนึงครับผมได้ยินข่าวมาจากหมูหันฟาร์มเพิ่นบอกว่าอยู่นี่สิมีตัวนึงเด้อครับอาจารย์เจ้าบารอนว่าซั่นว่าหมอบอลมาทางนี้นะ มาเล่าให้ฟังแหน่ผมแสงอะไรบารอนอยู่ไหนตอนนี้
ครับ บาลอนเขาศูนย์ลีดอยู่ครับอยู่ SG
USC Cattle
แม่นครับ
อันเพิ่นเปลี่ยนไผครับบารอนนี่
บาลอนเป็นงัวฟาร์มนะครับนำเข้ามาจากอเมริกา
นำเข้ามาจากอเมริกา
แม่นครับเป็นงัว VL แดงทั้งสาย อยู่นี่มีผลงานให้ชมครับ
ผมได้ยินว่าราคาที่เพิ่นนำเข้ามาคือ4กิโลเด้พี่น้อง
แม่น4 ล้านบาท
4 ล้านนะครับตอนนำเข้ามาไอ้เจ้าบารอนอายุหลายปานใด
5 ปีครับ
ประมาณ5ปีโอ้เตะหนุ่มเปียเลย
แม่นครับใจลูกนิ่งแล้วหัวอายุเยอะ
โอ้โหครับของเจ้าบารอนนะพี่น้องครับแล้วเราอยู่ฟาร์มเฮามีผลผลิตปะพ่อได้โชว์เนี่ย
ครับ มีครับ มีผลงานให้เบิ่ง
อ่ะพาไปเบิ่งกันหน่อยนะ
ครับผม
เบิ่งหลังผมเนี่ยเด้อ <laughs> บ่ได้ตัวไหนครับ
นี่ครับตัวแดงหน่อย
โอ้อ่ะเดี๋ยวผมมาทางนี้ก็ได้ นี่คือเจ้าลูกของบารอนแม่นบ่
แม่นครับ
แม่เพิ่นตัวไหนครับ
เป็น
โอ้แม่ตัวนั้นนะครับพี่น้อง
3A ยิโซ
เอาลูกสาวลูกชายขยับไปก่อนลูกขยับไปก่อนไป
ใช่ค่ะ
โอ้ยจังแมน ผมอยากเบิ่งนะครับ หมอบอลแนะนำเนี่ยตัวนี้อายุอะไรไปได้แล้ว
ประมาณ1 เดือนกว่า
เดือนนึงบ่
แม่น
เบิ่งงัวเดือนนึงบารอน ลูกบารอนครับ อันบ่ได้เอาสเปรย์หยังฉีดแม่นบ่นี่สีแดงๆสดๆนี่เกิดมากับสีนี้เลยบ่
บ่ แม่น
สวยมาก เป็นงัวที่บ่มีตำหนิเลยนะพี่น้องถือว่าตำหนิน้อยมากอ่ะปกติเราเกิดมาเพื่อสิ แผงข้ออย่างสีลายเลยอันนี้ยังโอ้ยอย่าไปจัดเราเหลือตน <laughs> ยังหน่อยอยู่หัวได้เกิดพ้นจัดทายแล้วไหม <laughs> พูดนะ น่ารักมากเดือนอายุเดือนกว่านะครับนี่คือผลผลิตนะตอนนี้บารอนกะมีนำเชื่อมีอย่างจำนายเนาะ
นี่ครับ
เดี๋ยวผมสิให้เบอร์โทรของ 3A ไว้นะครับพี่น้องอยู่ข้างล่างนะครับสามารถติดต่อได้ตลอดเลยนะครับเบิ้งครับพี่น้องผมให้เบิ้งเม็ดสีครับ นี่ฮะให้เบิ้งครับ ละเอียดมาก โอ้อยากฮู้เด้ว่าไอ้งัวแพงๆสิน้องมันสิแซ่บบ่เนาะวะ
บ่ได้แตะ
นี่พี่น้องครับผมเห็นก้อนอันนี้นึงครับเห็นลูกสาวไอ้กิ่งๆแล้วก็ไปนั่งผมกำลังนิเทศงานเมื่อกี้นี่ผมก็สงสัยว่ามันคือหยังครับ มันคือ
ข้าวโพดหมักครับ
ข้าวโพดหมักว่ะ
ครับผม
อันนี้เพิ่นเป็นลักษณะของการ แพ็คมาบ่
แม่นเป็นหมักมาในโตเลยครับ
หมอบอลแนะนำเนี่ยเพิ่นแพ็คจะได้มานี่ เป็นแนวพันธุ์แนวหยังบ่
แม่นแนวพันธุ์ครับเป็น
อ๋อ
เพิ่นมันเป็นของอัน นี้นะเป็นของชุมชนนะครับเป็นของกลุ่มชุมชนแม่นครับ
ที่เป็นที่ม่วนกุเล่นกุเล่นเนาะโอ้ผมเคยเห็นในคลิปอยู่
เป็นเขาเจ้านำเครื่องเขามานะครับ
ครับ
เป็นกลุ่มมันสินค้าชุมชนนะครับแบบ
เพื่ออย่างเพื่อให้มันซีนให้มัน
แม่นครับซีนบ่
บ่ให้มีอากาศเข้า
ขั้นบ่ขาดนี่เก็บไว้ได้2-3 เดือนมาเนี่ย
2-3 เดือนอันก้อนหนึงนี่จักกิโลเขาเนี่ยเคยสั่งบ่
75 กิโล
<laughs> บ่ต้องยกเลยคือ
แม่น
เหตุผลที่เฮ็ดอันนี้คือเพื่อจะให้ แม่นบ่เกี่ยวบ่
แม่นครับทดแทนหญ้าช่วงขาดหญ้าช่วงแล้งครับ
แล้วก็การขนส่งง่ายกว่าบ่
แม่นครับ
มันกลิ้งไปได้
แม่นนะ
โอ้ครับอ่ะเดี๋ยวให้หมอบอลพาไปเบิ่งอีกสักหน่อยหนึ่งมีที่เด็ดอีกบ่นี่ อันอยู่เรื่องนกท่ามีหยังที่เด็ดแย้ม
มีนก
ฮะ
มีนก อยู่นำผู้จัดการอะ
<laughs> ฮะ
แนวกินแซ่บค่ะ
อ๋อเนี่ย จะถามมาเรื่องนกท่ามีดังอันนึงเด้ครับ ไอ้น้องๆมัธยมอะไปแข่ง ไอ้วงดนตรีลูกทุ่งไหม ถ้าว่าวงโรงเรียนเรื่องนกท่านี่คนถาเบิ่งเลยเด้ อันนี้เป็นกลุ่มของ แม่พันธุ์เนาะ โอ้โหสวยมาก แวบแรกนึกว่ารถไฟครับพี่น้องครับรถไฟล่างคู โตยาว ส่วนหลายในนี่ก็คือเป็นแม่น้ำขาววะหรือว่าเป็นแม่เจ้าไหนครับ
แม่นครับ นี่เป็นแม่น้ำเขา
ตัวใหญ่มาก อายุเพิ่นก็น่าจะยังบ่หลายนะเท่าที่ผมเห็นประเมินโดยสายตา
แต่มีสองตัวเป็นงัว
นะครับ
VL แดงทั้งตระกูล
โอ้โห สังเกตอีกอันหนึงก็คืองัวเมืองนอกเพิ่นสิบ่เจาะจมูกบ่
บ่ครับงัวแม่สิบ่ได้เจาะจมูก
ผม อ๋อใส่ขุมเอา
แม่ครับงัวตัวแม่สิบ่ได้เจาะห่วง คือ มีแต่ตัวผู้
มีตัวผู้เพื่อเขาจะได้บังคับได้เนาะ
คือ แม่ครับ
อันนี้คือเป็นเรื่องของ Animal Welfare นะครับพี่น้อง งามอีหลี โอ้ ถ้าบ่ได้มีโอกาสเข้ามาก็สิบ่ฮู้นะว่า อยู่นี่มีแม่พันธุ์แม่บอกที่ เกรดพรีเมียมเลยครับสวยมาก โอ้น่ารักมากตัวนี้เป็นลูกของไหมครับ
ลูกบาลอน
อ๋อเหรอ เป็นบาลอนอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับแม่เพิ่นคือข้างกันนี่บ่
แม่ครับแม่ขาวลำปี
อ๋อแม่ขาวแล้วก็ผสมกับบาลอนไว้นะครับพี่น้องครับลูกออกมาแดงครับนี่ฮะ
เนี่ย
นี่ครับเดินทางออกมาอีกประมาณสัก200 เมตรครับ ก็ที่เจออีกคอกหนึ่งนะครับตรงนี้คือ เป็นงัวทองเนาะหมอบอลเนาะ โอ้ตัวนี้ก็สวยครับ
งัวนอก
สวยจนเทินเลยอ่ะ
ของ JDH
อ๋อเหรอ JDH บอก
เนี่ย JDH
เป็นฟาร์มดังมากอยู่อเมริกาอยู่เท็กซัสครับ นะหูเด้จำได้ครับ โอ้โห
ตัวนี้เป็นวัวนำเข้า
โอ้โหเห็นปุ๊บ ป๊าดอันเพื่อนว่านะหมักเผาเนาะเหนียงสุดยอดมาก อันนี้เป็นวัวค่ายไหนเนาะนี่ ผมเมืองก่อน ผมคุ้นๆโลโก้นี่อยู่ครับ เป็นของเมืองนอกครับ
เป็นแพร่เป็นอากาศบ้านเฮาครับยังรักษาบ้านเก่า
หมายถึงว่าไอ้
หลัง
พวกผิวหนังพวกอย่างนี้มันบ่ครับ อันนี้ หมอบอลแนะนำนะครับผมตัวนี้
เป็น ลิลลี่วอเตอร์420แม่ตัวผู้ที่จะเก็บไว้นะ
ครับ
ตัวผู้ที่จะเก็บไว้นะ
ครับ อันนี้เป็นแม่ของตัวผู้ที่โชว์เมื่อกี้ตัวล่าสุดเนาะ
เป็นแม่ดอเนอร์ของฟาร์มครับคือแม่จอไข่
ตัวนี้เลย
แมน
โอ้โหเพื่อจะไปทำ IVF ต่อ
แล้วก็เป็นย่ายตัวลูกบาลอนตัวแดงๆตัวผู้นะ
สวยมากครับยาวตัวนี้ทั้ง 3A ได้นำเขามาจากเมืองนอกช่วงไหนครับ1.2 ล้าน
แมน
ตอนเอาเขามานี่ท่องไปครับ
ทองยิปโซ่ครับทอง
อ๋อเข้าใจแล้วก็คือท่องมาจากเมืองนอกเลยแล้วก็มาคลอดอยู่
แมน
เลิงนกทานะครับอยู่ยโสธรแล้วก็เอาง่ายๆว่าหลังจากนี้มาก็คือเป็นแม่โตไห้
ตัวให้ครับแม่ตัวหนึ่งเลย
เพื่อจะไปทำ IVF นะฮะเป็นแม่เขาเรียกว่าเป็นต้นแบบนะครับพี่น้องครับตัวนี้ นะครับนิ่งครับ <laughs>
หัวแกนแชมป์อเมริกา
สวยมากสวยมากใต้ท้องขาวครับ โอ้สุดยอดเลยครับ
เป็นลูกแม็กซิมัสสายกล้ามเนื้อ
พี่น้องถ้าผู้ใดติดตามเรื่องงัวเนาะที่พูดมานี่คือตัวดังเท่านั้นเลย นะครับตัวนี้แสดงว่าเคยลงประกวดแล้วเนาะอยู่อเมริกา
ได้แชมป์ครับ
ได้แชมป์มาแล้วซึ่งเขาก็จะเป็นตัวการันตีตัวนั้นนะฮะน้องบอลให้เพิ่นยางโชว์
แกนแชมป์แมน
อันเหนียงเพิ่นจังหน่อยเนื้อเมื่อกี้ผมเห็นตอนกำกับเพื่อมเนี่ยพี่น้องอันนี้ท่องอยู่แม่นบ่นี่
ย่างครับย่างเก็บไว้ที่แม่ตอนนี้
อ๋อก็คือท้องว่างอยู่นะครับ
เก็บไว้ที่ท้อง
ครับ เหมือนครับฟังนี่แห้งสุดยอดเลย สุดยอด หลังตรงครับ แล้วก็ ลำตัวลึกมากนะฮะโชว์เลยเดี๋ยวเสียเด้ หมูหันอุตส่าห์โปรโมทไว้ยังดีว่า <laughs> มือจัดงัวมือหนึ่งเลยเนี่ยครับสวยมากครับขออีกทีนึง ครับสุดยอดเลยครับพี่น้องครับได้ชื่นชมครับเบิ่งครับ กระเพื่อมเลย สุดยอดแล้วเชื่องมากครับบ่มีฝืดบ่มีฟัดเลย อ่ะ มื้อนี้ก็เต็มอิ่มครับพี่น้องจะได้เดินทางไปต่อแล้วครับก็ขอบคุณทาง 3A Land นะครับ Livestock นะครับอยู่ทางเลิงนกทาครับหมอบอลครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมครับ
เดี๋ยวจะไหนรายละเอียดต่างๆผมสิลงใต้คลิปให้เนาะ
ครับผม
ขอบคุณแล้วครับเดี๋ยวก็ ที่ดูแลลูกๆนักศึกษาสารวสารนำนี่ฮะนี่พวกนี้นะครับ <laughs> เอาล่ำปิดท้ายแนะ <laughs> เห็นอันนั้นว่าแย้มเพิ่นเปลี่ยนหน้าไหม ลูกสาวลองสมือไหม ลองจะไดไป อันนั้นนะเพิ่นเปลี่ยนหน้าไหม <laughs> ข้างคู่ใบยังมาไม่เข้าใจเออ โอเคครับผมขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ